เมนูก็จะมีประมาณนี้นี่เขาจะมีรูปให้ดูด้วย นี่ข้าว หุงบิรยานี่ บิรยานี่ว่าเอาลูกออกก่อนนี่ นี่ ราคาก็ประมาณนี้นะมันเป็น ค่อนข้างสูงแหละแต่ว่าจะต้องลองชิมดูว่าสมกับราคาหรือเปล่า นะครับ สมกับราคาไหมเนาะสมกับราคาไหม <laughs> เราสั่งข้าวบิรยานี่เนื้อไปแล้วก็เป็นโรตีชีสนมครับแล้วก็อะไรอะ ข้าว อะไรอะข้าวเนื้อนมอะไรนะ
เนื้อนมสด
เนื้อนมสด เนี่ยตัวเนี้ยโอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าจะอร่อยสักแค่ไหนให้เด็กได้นั่งด้วย ให้ นมทอดเนื้อ อันนี้บิรยานี่เนื้อก็มีน้ำจิ้มนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลย เดี๋ยวลองชิมเนื้อก่อนเลยเนื้อนมทอด เฮ้ยหก ไม่ต้องทำหน้ากินธรรมดา
อร่อยร้อน ไม่ได้ทำหน้ามันร้อน
<laughs> อือหือ เอาละต้อง อืม อืม อืมอร่อยกว่าที่คิดมากเลยครับ มาก อืม อันนี้สุดอร่อยเลย จริง อันนี้ความอร่อยให้เท่าไหร่เนี่ย
10 เต็ม 10
จริงอร่อยมาก แนะนำครับเนื้อทอดนมสด อร่อยจริง ต่อมาครับมาลองข้าวบิรยานี่ดูบ้าง ว่าจะอร่อยสักแค่ไหน ตามคำคุยไหมแต่เนื้อนี่สุดยอดมากเลย ไม่ชิมเปล่าๆกันล่ะ
อืม เนื้อนุ่มมาก
ตัวเนื้อเด้งๆเด้งๆนุ่มๆเลย ลองชิมแบบไม่ใส่อะไรก่อน เครื่องแน่นเครื่องแกง แต่ไม่ฉุนเกินไม่ใกล้หน่อยเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง จิ้มน้ำจิ้มครับ อืม หอม อร่อยขึ้นเยอะ
ลูกค้าขาดอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
โรตี
โรตีสั่งโรตี นี่ อันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรนะไอ
อาจารย์น้ำอาจารย์
ไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่าโยเกิร์ตโยเกิร์ต น้ำจิ้มโยเกิร์ต ลอง อืม ชอบอันนี้มากกว่า อันนี้มันรสชาติมันจะแบบนวลๆมีผักให้แก้มด้วย
ไหนแก้ม
แตงกวาดองครับ เยี่ยม ขออนุญาตรับประทาน เหลือ โรตีชีสอีกหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวให้ ลองชิมดูว่ารสชาติเป็นไงโรตีชีสเจ้านี้ ฟังเสียง
ชีสนมไม่ใช่ชีสธรรมดาชีสนม
โรตีชีสนมให้หนึ่งคำแน่นๆใส่ปากเลย
เย้เย้เย้
เร็วเร็วเร็ว อือหือ
อืมอร่อย อืม
โอ้ยืดด้วยยืดด้วย เอา
อืม
โรตีชีส แปลก
อร่อยนะ
ๆเหมือน เอาไม้ใกล้หน่อยมันไม่เสียงไม่เข้า เหมือนผสมแป้งข้าวเจ้าด้วย อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแลบลิ้นแลบลิ้นโอ้อยากกินอยากกินอยากกินโอ้ยอยากกินอยากกิน
มื้อนี้ความอร่อยถือว่าคุ้มค่ามากๆผมพูดเลย แล้วก็ กับ เรื่องของ อะไรอะราคาเดี๋ยวมาดูกันว่า เท่าไหร่ อืม
มองดูเขาเอาเครื่องเทศมาตกแต่ง
ก็ ออกมาจากที่ ร้านแล้วร้านมันอยู่ตรงแสงธรรมเลยอยู่ตรงผมก็เพิ่งจะรู้ว่าเนี่ยอยู่ตรง โรงเรียนสอนแสงธรรมก็คือ ทั้งหมดค่าเสียหายมันอยู่ที่เกือบ300แพงไหม
ไม่แพง
เพราะว่าอะไร
คุ้ม มันอร่อย
ข้าว
ข้าวมันก็แพง
บุอะไรนะ
ข้าวบริยานี
บุริยานี่บุริยานี่แน่ไง ข้าวบุริยานี่มันต้องนำเข้าปะ
ข้าวอาหรับ
เออแล้วผมจะพูดอีกอย่างนึงก็คือร้านเนี่ยเป็นตัวอย่างของการเจาะกลุ่มลูกค้า แบบระดับพรีเมียมที่ดีมากๆเลยเพราะว่าเขาใช้ วัตถุดิบดีแล้วก็ขายราคาที่แบบ ค่อนข้าง
ไม่แพง
ค่อนข้างต่ำนะผมว่าค่อนข้างต่ำนะ เพราะว่าดูแล้วมันเป็นเนื้อด้วยนะ เออแล้วก็อะไรวะจะพูดอะไรอย่างลืม
ลูกค้าก็เยอะ
ลูกค้าก็เยอะรสชาติไม่ เต็ม10รสชาติอร่อยมากร้านเนี่ยแนะนำ สำหรับคนที่ระดับลูกค้าระดับ เขาเรียกว่าระดับปานกลางอะ ฐานะนะ มารับประทานกันได้ อร่อยแนะนำเต็ม10